สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมีน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ เริ่มต้นปีดียกกำลังสาม เอาแล้วมาจะเป็นอย่างไรมกราคมสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fastech แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือ ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนนะครับ ดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ไลน์ แอด Fastech Shopee Lazada NocNoc ของ Fastech นะครับ หรือกดที่ผลิตภัณฑ์ จะมีผลิตภัณฑ์เด้งขึ้นมาแล้วท่านกดเข้าไปเนี่ยจะมีให้เลือกเลยหิ้งพระตู้พระอะไรต่างๆนานาหลายไซส์หลายขนาด สามารถช้อปปิ้งได้เลยใน YouTube นี้นะ ก่อนจะไปเข้าสู่เรื่องดวงชะตาขออนุญาตครับทำมาหากินแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดคอร์สออนไลน์นะครับ วิชาโหราศาสตร์ไทยครับ สไตล์ปังสิบทิศ เรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบนะครับ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ที่สั่งสมประสบการณ์มา สามถึงสี่ ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ สอนสดออนไลน์สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ ส่งลิงก์ Google Meet ไปในกลุ่มเฟซกลุ่ม ไลน์ ของกลุ่มผู้ที่สมัครเรียนน่ะ แล้วก็กดลิงก์ กดลิงก์ปุ๊บก็เข้าห้องเรียนได้เลยนะครับ สองชั่วโมงครึ่งครับ บวกบวกนะครับ หลักสูตร หก เดือนเต็ม เริ่มวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ครับ นะ มีเวลาสมัครเนี่ยมกราคม หนึ่ง เดือนนี้เท่านั้นนะครับ เรียกว่าปกติเนี่ยราคาเนี่ยคิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ต้อนรับปีใหม่ เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อ่า เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ต่ำหมื่นนะ ไปเรียนที่ไหนนะ อาทิตย์เดียว เดือนเดียว ราคาเป็นหมื่น มาที่นี่ หก เดือนเต็ม แล้วสามารถ ทบทวนย้อนหลังได้นะครับ นะเราเรียนออนไลน์นะครับ สามารถบันทึกแล้วก็สามารถดูได้ประกลับไปทบทวนเนื้อหาได้นะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่ถึงหมื่นนะหกเดือนเต็มนะแล้วสอนตั้งแต่ พื้นฐานจนกระทั่งทำนายดวงชะตาได้คอร์สเดียวจบ คอร์สเดียวจบ ดูดวงได้เลย นะครับ อ่ะ ใครสนใจก็ ไลน์แอดครับ โหราเก้าหนึ่งห้านะครับ แอสไซโหราเก้าหนึ่งห้านะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี่เลยก็ได้ง่ายๆนะครับขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ ให้เห็นชัดๆกันตรงนี้แหละนะครับ ลัคนาราศีมีนนะ ตำแหน่งดีดาวเข้าสู่จุดสวยงาม นะครับเริ่มต้นปีมา ดูดีและ ปีหกแปดเนี่ยใครได้ตามคลิปดวงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วก็จะเข้าใจว่าลัคนาราศีมีนปีนี้เป็นปีที่โอ้โห มั่นคงทั้งหลักทรัพย์และมั่นคงทั้งการงาน แล้วมันเริ่มส่งผลดีกันตั้งแต่มกรานี่แหละไม่ต้องไปไหนไกล อ่ะไปทีละดวงไปทีละดาวครับ เริ่มต้นที่ดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของภพ พันธุ หลักทรัพย์ ดาวพุธเป็นตัวแทนของภพปัตตนิคือคู่ โคจร จากภพสุภะเข้าสู่ภพกัมมะคือเกี่ยวกับงาน ได้งานจากคู่ หรือมีคู่มาร่วมงาน หรือมีหลักทรัพย์เข้ามาส่งเสริมในเรื่องงาน หลักทรัพย์เนี่ยรวมทั้งหมดไม่ว่าจะบ้านรถที่ดิน อ่าบางที งานดี อาจจะต้องซื้อรถใหม่มาประดับบารมีสักนิดหนึ่งเนี่ยมันส่งเสริม คู่ ได้เพื่อนร่วมงานหรือได้ลูกค้าใครที่ค้าขายเนี่ยจะได้คู่ก็คือคู่ลูกค้าคู่ค้าคู่เจรจาหุ้นส่วนเข้ามาร่วมงานด้วย และดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีธนูจะได้ตำแหน่งดาวยงยศนะ พุธสิงห์ธนูมีนอย่าได้กลัวว่าตัวซามนี่ ชัดเจน ส่งผลดีต่อดวงชะตานะแล้วก็บังเอิญดาวพุธเนี่ยเข้าบ้านดาวพฤหัสด้วย ซึ่งดาวพฤหัสเองเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นดาวพุธก็ถึงตัว ก็สวยงามเลยนะครับ พุธสิงห์ธนูมีนเนี่ยอย่าได้กลัวว่าตัวซาม และเป็นดาวภพดีความหมายดีทั้งสองเรือนก็คือหลักทรัพย์และ ปัตตนิ บางทีนะได้ครบเลย ได้บ้านได้รถ ได้ที่ดินได้คู่ได้งานโอ้โหมากันตั้งแต่มกรานี่แหละชัดเจนดูดีนะครับ ดาวพุธนี่ใช้ได้เลย ถัดมา สิบสี่มกราคมครับดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพลาภะเอาแล้ว ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริแปลว่าอุปสรรค การแก้ปัญหาการต่อสู้การช่วงชิงการแข่งขัน ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพลาภะของดวงชะตาแปลว่า แข่งขันและได้รับชัยชนะ ต่อสู้ช่วงชิงแล้วก็ได้มา หรือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทั้งปีท่านได้ต่อสู้มุ่งมั่นฝ่าฟันกับสิ่งใดสิ่งนั้นจะส่งผลสำเร็จเป็นโชคเป็นลาภคืนให้กับท่าน ชัดเจน ดูดี ดาวอาทิตย์เข้าภพลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าอริลาภะแปลว่า ฟันฝ่าอุปสรรคและได้รับความสำเร็จ นี่ แล้วยังส่งผลดีไปถึงดาวพระจันทร์ซึ่งพระอาทิตย์ไปเล็งพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์เพ็ญ และแหมสงสัยและเรื่องความรักนี่ก็ส่งเสริมด้วยนะ เพราะอาทิตย์เนี่ยเล็งจันทร์อาทิตย์เล็งอังคารเนี่ยแหมมันคู่แบบเขาเรียกว่า แล้วมันเล็งกันในภพปุตตะกับลาภะด้วย และดาวคู่ครองคือดาวพุธก็เดินอยู่ในตำแหน่งดีไอ้อย่างเงี้ยก็คือ คำว่าคู่ก็อย่างที่บอก ถ้าท่านเป็นคนโสด ก็อาจจะโชคดีในเรื่องเจอเจอคนที่ใช่เจอคนที่หมายปอง หรือมีคนที่เข้ามาให้เลือกให้สรร แต่ถ้าใครอ่ะไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องจะมีแฟนอ่ะโฟกัสเรื่องเฮ้ย หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน ลูกค้าใครที่ค้าขายเนี่ยเราอยากได้คู่ คู่ของเราคือลูกค้าไงใช่ไหมคู่ต่อคู่เจรจา ฉะนั้นลูกค้าก็มา แล้วพบปุตตะก็สิ่งใหม่ๆไงเข้าใจไหมสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นโชคลาภเนี่ยมันเล็งกันสัมพันธ์กัน งั้นเห็นไหมเริ่มมาสองดวงเนี่ยครึ่งเดือนเนี่ยผ่านครึ่งกำลังจะผ่านครึ่งเดือนเนี่ยสิบสี่มกราเนี่ย ดีทั้งคู่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง และมันยังไม่จบครับ ดาวพุธเร็วมากมาอยู่เรือนการงานวันที่สองวันที่ยี่สิบนี่มาแล้ว มาถึงภพลาภะซึ่งอันเนี้ยเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญ หนึ่ง ดาวพุธอยู่ในภพที่สิบเอ็ดของดวงชะตาเขาเรียกว่านระอุดมเกเออโทษที เป็นนระ เป็นอัมพุนะครับอัมพุก็คือราศีมีนนะปลาแต่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดี ก็คือ พันธุ กับปัตตนิเข้าสู่ภพลาภะ แปลว่าได้มาแล้วได้คู่มาแล้ว นะได้คู่มาแล้วได้หลักทรัพย์มาแล้ว กัมมะแปลว่าก่อกำเนิด กัมมะนี่คือสร้างทำใช่ไหมเพราะมันมีเกณฑ์ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้ายแล้วฟันฝ่าอุปสรรคความสำเร็จพอดาวพุธเข้าสู่ภพลาภะแปลว่าได้มาแล้ว สำเร็จ อย่างชัดเจนสิบเอ็ดลาภะ ดูดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะชัดเจน ถัดมายังไม่จบครับ ดาวอังคาร โคจรย้ายกลับไป โคจรถอยหลังกลับไปเข้าสู่ราศีมิถุนภพพันธุซึ่งอังคารอยู่ในภพพันธุคราวนี้แหละเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ อัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสลาพันธุและปุตตาและสุภา ว่าสำคัญ อังคารคือดาวการเงิน อังคารคือดาวการเงิน อันเนี้ยดูดีและชัดเจน นะ และดาวดาวอังคารเข้าบ้านใครเข้าบ้านดาวพุธพุธอยู่ไหนพุธอยู่สุภะ พุธอยู่สุภะเออโทษทีพุธอยู่ลาภะเออ งงไปหมดแล้วตาลายไปหมดแล้ว อังคารเป็นดาวการเงินอยู่ในเรือนพันธุก็คือ การเงินส่งผลในเรื่องของหลักทรัพย์ หลักทรัพย์มาอยู่ในส่งผลในเรื่องโชคลาภความสำเร็จ ได้หลักทรัพย์ได้เงินได้ทอง ชัดเจน ดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แม่ อะไรมันจะบรร เจาะเนี่ยเขาเรียกว่าดีคูณหนึ่งดีคูณสองเลยเริ่มจะคูณสองแล้วเดี๋ยวจะยังมีคูณสามอีกนะ ซึ่งคูณสามก็คือ ดวงนี้นี่แหละครับดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์ คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะชื่อเสียง ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะเนี่ยถ้าถ้าความหมายดีๆมันแปลว่ามรดก หรือเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับสิ่งที่ จ่ายไปแล้วสูญเสียไปแล้วหรือสิ่งที่สะสมมา เช่นอะไร อ่ะมรดกแน่นอนสืบทอดกันเป็นรุ่นๆ สอง เงินประกันทั้งหลาย เงินฝาก เงินฝากสหกรณ์ เงินปันผลกองทุน เงินเกี่ยวกับ ประกันทั้งหลายเคลมประกันหรือแม้แต่ วงแชร์นะ <laughs> เข้าใจไหมลัคนาราศีมีนเออ เขาเรียกว่ารอจนมือสุดท้ายอ่ะนะไม่ต้องเสียดอกได้เต็มๆอะไรลักษณะแบบนี้คือมันจะได้ในสิ่งที่ สะสม ผ่านมาแล้ว หรืออะไรที่มันเคยเสียไปแล้วอ่ะคำว่ามรณะมันก็แปลว่าเสียไปแล้วใช่ไหม บางทีอาจจะได้เงินประกัน ชีวิต จากญาติพี่น้องก็มรดกอ่ะมันก็อยู่ในส่วนของมรดกด้วยใช่ไหมความหมายมันคือคือกันแบบนี้ มันต้องได้มาในทางใดทางหนึ่ง แล้วก็เรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จก็คือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็มาอยู่ที่เรือนตัวเองแล้วสิ่งนี้มันชัดเจนที่สุดเพราะ ดาวศุกร์ อยู่บ้านดาวพฤหัสคือดาวพฤหัสเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวของท่านคือพฤหัสบดี ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่บ้านดาวพฤหัสเห็นไหม แล้วดาวพฤหัสล่ะอยู่บ้านดาวศุกร์ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือน นี่เกษตรแลกเรือนแสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ได้เงินได้มรดกได้ทรัพย์ได้ชื่อเสียง มันจะเกิดขึ้นแน่นอน ยังไม่พอนี่ ถึงได้บอกว่ามันต้องคูณสามเพราะดาวศุกร์เมื่ออยู่ใน ราศีมีนเนี่ยจะมีมาตรฐานเป็นมหาอุด แปลว่าไอ้สิ่งที่ได้มา มันเยอะมหาอุดนี่แปลว่าแรงแปลว่าเยอะแปลว่าสูงแปลว่ายิ่งใหญ่สูงส่ง ชื่อเสียง มรดก ส่งมาถึงตัวอย่างยิ่งใหญ่ ชัดเจน หมดหรือยังยังอีกอะ <laughs> ยังแล้วเนี่ยคุณดูดิคุณจะไม่ได้ได้ยังไงในเมื่อดาวอังคารเนี่ยมันเข้าเรือนพันธุหลักทรัพย์อะการเงินหลักทรัพย์อะเห็นไหมการเงินมาอยู่ในหลักทรัพย์อะ เออ มันชัดเจนยิ่งกว่าอะไร สุภะ หลักทรัพย์แปลว่าจากผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่ แล้วพอมรณะเข้าปุ๊บอ่ะแน่นอนเลย เนี่ยเกณฑ์เนี่ยมันไปในทิศทางที่เกี่ยวกับได้เงิน เกี่ยวกับมรดกอ่ะมรดกที่คุณทำไว้เองก็ได้ มรดกที่ ผู้ใหญ่ทำไว้ให้ก็ได้ รับ เพราะดาวที่มามาให้ แล้วดาวศุกร์เนี่ยอยู่ห่างจากดาวอาทิตย์สามราศี ดาวศุกร์ก็เพนอีกเขาเรียกว่าดาวประจำเมือง แล้วเป็นดาวประจำเมืองแบบมหาอุด คือดาวประจำเมืองเนี่ย ก็คือดาวศุกร์ ที่อยู่ข้างหน้าดวงอาทิตย์สามราศี ดาวศุกร์จะเพ็ญ และเขาไม่ได้เพ็ญธรรมดาเขาเพ็ญแบบอุดคือเพ็ญแบบสว่างไสวมาก อุดน่ะแรงไง และดาวประจำเมืองอ่ะที่ชื่อดาวประจำเมืองเพราะว่า หากบ้านเมืองไหนถิ่นฐานไหนเห็นดาวศุกร์ก็คือดาวประจำเมืองมันขึ้น มันขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยมองไปบนท้องฟ้าเนี่ย แล้วสังเกตเห็นดาวศุกร์มันขึ้นเนี่ยตอนหัวค่ำเนี่ยเขาเรียกดาวประจำเมือง แสดงว่าถิ่นฐานเมืองนั้น จะโชคดีผลผลิต หรือเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ผลผลิตทางการเกษตรอันเนี้ย เราเอาคำทำนายที่ตั้งแต่พันกว่าปีหลายพันปีนะไอ้ดาวประจำเมืองเนี่ยมีมีความเชื่อมาตั้งแต่ยุคสมัยบาบิโลน ห้าหกพันปีนู่นน่ะ นะครับ เป็นอารยธรรมลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติสตั้งแต่แรกเลย เขาเรียกว่าดาวอิสตาเทพีอิสตา ดาวศุกร์เนี่ยดาวประจำเมืองถ้าขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยโหเขาฉลอง เขาฉลองกันเลยในแถบบาบิโลนนะแล้วส่งต่อมายังเปอร์เซียแล้วกำเนิดโหราศาสตร์แล้วก็มาทางอินเดียไปทางยุโรปเป็นโหราศาสตร์สากลมาทางอินเดียก็โหราศาสตร์ภารตะจากอินเดียก็มาทางไทยก็เป็นโหราศาสตร์ไทยนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ งั้นชาวลัคนาราศีมีนดาวศุกร์ขึ้นที่ไหนขึ้นที่ลัคนาของท่านเลยโอ้โห อย่างนี้ก็ชัดเจนดิ ใช่ไหม ชัดเจนแล้วก็ดูดี นี่ตัวจบคือตรงนี้เลยครับดาวศุกร์มาดวงเดียวเนี่ยดวง แล้วก็อย่างที่บอกดาวดวงอื่นก็ส่งผลดีพุธก็อยู่ลาภะอังคารก็อยู่พันธุ เห็นไหม มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภเรื่องความสำเร็จ เรื่องชื่อเสียง เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ดูดีไปหมดเลย ลัคนาราศีมีนมกราคมหกแปดเริ่มต้นมาชัดเจน แล้วแหมมันยังไม่จบอ่ะเด้มันยังตามมาอีก สิ้นเดือนครับสามสิบมกราคมดาวพระเกตครับ ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีมีนนี่ เล็งลักดีไงดาวเกตมันจะกระตุ้น กระ หนึ่ง เขากระตุ้นดาวเจ้าเรือนก่อนคือดาวพุธ อยู่ในภพลาภะก็แสดงว่ากระตุ้นเรื่องลาภะก็คือเรื่องโชคลาภ สอง เขาเล็งอะไร เล็งลัคนาท่าน เล็งพระศุกร์เล็งพระราหู เล็งพระศุกร์ก็ทำให้ศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นอุดแล้วนอกจากเพนแล้วก็ยังถูกกระตุ้นให้ด้วยดาวเกต ทำให้มัน เขาเรียกว่ามันยิ่งดีขึ้นน่ะ เหมือนตัวคูณน่ะดาวเกตนี่ กระตุ้นราหูอันนี้ยิ่งกระตุ้นสุดๆเพราะว่าพระราหูเนี่ยคือหัวเกตคือหางสังเกตรูปปั้นพระราหูไหมตามวัดเนี่ย จะเป็นยักษ์ครึ่งตัว สังเกตไหมจะมีครึ่งตัว เออกำลังถือพระพระอาทิตย์พระจันทร์กำลังจะอมเนี่ยนะเป็นครึ่งตัว อีกครึ่งอยู่ไหนนี่ไง ดาวเกตนี่ไงแล้วเนี่ยมาแล้ว มาต่อแล้วเขาเรียกราหูเต็มองค์หรือว่า ราหูทรงยศ สบาย งั้นพระเกตมาต่อราหูทำให้ราหูที่กุมลัคนาชาวราศีมีนเนี่ย ดีขึ้น มีพลังรุนแรงมากยิ่งขึ้น อย่างชัดเจน ส่งผลตบท้ายปลายเดือนดีและจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเป็นอย่างต่ำครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเดี๋ยวไปทำนายกันอีกทีนะมันจะออกฤทธิ์ออกเดชยังไงเพราะเดี๋ยวดาวมันจะเริ่มขยับเข้าสู่ราศีมีนของท่านแล้วนะกุมภามีนาดาวมันเริ่มขยับเข้ามาแล้วเกตมันก็จะส่งผลกระทบไปถึงดวงใดก็ตามที่เข้ามาอยู่ในราศีมีน ซึ่งก็จะประมาณ กลางเดือนกุมภาแล้วก็ต่อมีนานั่นแหละนะครับตอนนี้ก็คือ เนี่ยอย่างน้อยกระตุ้นราหูให้ราหูมีฤทธิ์มีเดชชัดเจนดูดีศุกร์กับราหูเนี่ยเขาเรียกว่าคู่เสน่ห์ เห็นไหม คุณก็มีโอกาสในเรื่องของคู่เรื่องอะไรดาวปัตตานีก็ลาภะดี แถมตัวเองก็ยังมีเสน่ห์น่าลุ่มหลงนี่ลัคนาราศีมีน <laughs> โอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นนะ ครบถ้วนกระบวนความ เห็นไหม เริ่มต้นปีมาชาวลัคนาราศีมีนไม่แพ้ใครแล้ว และเดี๋ยวผ่านกลางไปสักพฤษภานะดวงเปลี่ยนทั้งกระดานชาวลัคนาราศีมีน ชัดเจนและดูดียิ่งขึ้นครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับลัคนาราศีมีนนะ ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ เบอร์พร้อมเพย์และ คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับชาวลัคนาราศีมีนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งทุกท่านนะครับเริ่มต้นปีดียกกำลังสามนะ คลิปนี้อัดวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะมกราหนึ่งมกราปีใหม่ก็แหมขอให้ทำบุญสุนทาน เสริมดวงชะตาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านชาวลัคนาราศีมีนครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งเฮงปังรวยสวัสดีครับ